วิ่งตรงเข้าไปนะครับข้ามสะพานคลองนี่จะเป็นวัดบน
ข่าวตามน้ำลาดกระบังตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่ชุมชนบริเวณโรงเรียนมาเรียลัยค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนติด ริมคลองค่ะ มีขนาดใหญ่พอสมควรเหมือนกันค่ะ
ครับก็นี่ชุมชนชาวมาเลไลนะครับ ชุมชนของเราเนี่ยอยู่ตัดสองคลองนะครับทั้งคลองลำปะทิวและก็คลองประเวศบุรีรมย์นะครับในส่วนชาวบ้านที่อยู่ริมคลองเนี่ยก็จะได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างมากนะครับก็น้ำท่วมขังมาก็หลายสัปดาห์แล้วนะครับบริเวณริมคลองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ประสานกับทางเขตทางหลายๆส่วนนะครับรวมถึงเราก็ได้ประสานไปทางศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของทางเทคโนพระจอมเกล้านะครับและในวันนี้เนี่ยทางเทคโนพระจอมเกล้าก็ได้นำของถุงยังชีพนะครับแล้วก็น้ำอาหารมามอบให้กับพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณทางศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยนะครับรวมถึงเราได้ทำในเรื่องของเบอร์โทรของทางศูนย์นะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนชาวบ้านนะครับเผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยเราก็จะได้โทรหาประสานไปทางทางศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผมเห็นว่าไม่สนใจมองมาเหลียวแลกันนะครับนี่เป็นน้ำใจนะ ประจอมเกล้าลาดกระบังนะครับเอาเลยเอามา เดี๋ยวเราไปที่น้ำคุยก่อนแล้วกัน
ขอให้น้องหนูอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยนะ
ค่ะ
อันนี้จะ ทาน้ำกับเท้านะคะ
ไปไม่ได้มันติดคัน
ไปไม่ได้หรอก
ระวังรถครับ
ถอยถอย
ถอยอันนี้ว่าหลังนี้
โอ้
โหดีจังเลย
ภูมิใจที่พวกนักศึกษามา ไม่ลืมตรงนี้กันอะไรอ่ะ เราก็ไม่ลืมเลยว่าคนไทยด้วยกันทั้งหมดอ่ะนะไม่มีความลืมปรับปลื้มกันนะ ปลื้มใจ
เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่มี
ดีใจที่ลูก ได้มีคนมาแค่มาถามก็ดีใจแล้ว
แล้วเห็นนักศึกษาลงมาช่วยอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจแล้วลูกแค่นี้ดีใจมากเลยอ่ะ
ข
อบคุณพระยอมเกล้าลาดกระบังเฮ้